เรื่องภาษีเขาซื้อขายหุ้นกันในตลาดหลักทรัพย์ก็ยังไม่มีใครเสียภาษีกันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นการซื้อขายหุ้นในกิจการที่นายกทักษิณมีมาก่อนไม่ใช่ว่าเป็นนายกแล้วถึงค่อยเป็นเจ้าของ เอ ไอ เอส ไม่ใช่นั่นเป็นกิจการของครอบครัวใครใครก็รู้ว่าชายคนนี้เป็นมหาเศรษฐีก่อนเข้าการเมืองแต่ว่าไปบอกว่านี่แหละเป็นการซื้อขายที่ผิดกฎหมายยึดทรัพย์ไปแล้ว สี่หมื่นหกพัน ล้าน นึกว่าจะพอไปเอาภาษีอีก หมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน ล้านนี้ที่จริงกรมสรรพากรเนี่ยเขามีข้อสรุปยุติไปแล้วว่ามันเรียกเก็บมันคำนวณภาษีไม่ได้แต่บทเขาจะเอาไงครับ พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับ
ก็ไปให้นโยบาย ว่าไปดูสิว่าเรื่องนี้เก็บภาษีได้ไหมท่านพูดสวยล่ะบอกว่าให้ถูกต้องตามหลักความยุติธรรมนะอย่าไปออกกฎหมายใหม่ออกกฎหมายเพิ่มอะไรทำนองนี้นะครับดร.วิษณุก็เลยไปชวนผู้รู้ทางกฎหมายกลุ่มหนึ่ง
ครับ
มานั่งประชุมกันพอวันรุ่งขึ้น ก็เอาเข้าที่ประชุมครม.ออกจากที่ประชุมครม.แถลงข่าวครับดร.วิษณุบอกว่าเรื่องนี้จริงๆมันทำไม่ได้ แต่ทำได้ด้วยอภินิหารของกฎหมาย คนที่ไม่ได้ติดตาม การเมืองมาหรือว่าคนที่อาจจะปฏิเสธความเป็นนายกทักษิณมาแล้วเนี่ยแต่ท่านปฏิเสธความยุติธรรมเนี่ยไม่ได้ท่านยอมรับความอยุติธรรมก็ไม่ได้
อืม
ผมถึงอธิบายว่าเรื่องภาษีเนี่ยถึงขั้นต้องใช้อภินิหารของกฎหมาย
ครับ
สังคมใดก็ตามถ้ากฎหมายมันมีอภินิหารเนี่ยเขาไม่เรียกกฎหมายเขาเรียกกฎหัว
โอ้